วันนี้เรามีเทคนิคที่ช่วยทำให้คุณดูผอมลงภายใน 5 นาที สำหรับใบหน้าไม่ว่าเราจะดูอ้วนแต่มีคางที่เรียวและกรอบหน้าชัด จะทำให้ยังดูผอม ส่วนร่างกายการมีกระดูกไหปลาร้าและไหล่ที่ชัดสวยงาม ก็จะทำให้เราดูผอมลงได้ ไหล่ที่ดูหนาเป็นสาเหตุทำให้คนเราดูอ้วนตลอดเวลา ไม่ว่าจะหาอะไรใส่มาปกปิดไว้ก็ยังดูอ้วน ซึ่งกล้ามเนื้อส่วนนี้อาจเกิดจากกรรมพันธุ์ หรือการขาดการออกกำลังกาย หรือเป็นการก้มหน้านั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ ก็มีส่วนเช่นเดียวกัน ยังทำให้คอคุณดูสั้นลง กระดูกไหปลาร้ามองไม่เห็น ไหล่จะดูกว้างและกลม เหมือนหลังค่อม ทั้งๆที่ยืนตัวตรง จึงทำให้ดูอ้วน วันนี้เรามีวิธีการนวดเพื่อลดความหนาบวมของไหล่ รวมทั้งการออกกำลังกายที่ช่วยทำให้ไหล่ของคุณดูบางลง และดูผอมลงอย่างรวดเร็ว มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 การนวด เริ่มจากทาครีมบำรุงที่คุณมีก่อน นวดบริเวณสะบักไหล่ 30 วินาที ท่านี้จะช่วยคลายกล้ามเนื้อไหล่และลดการตึงของไหล่ที่นั่งทำงานเป็นเวลานานๆ นวดโดยใช้นิ้วโป้งดันไปด้านข้างใต้แนวกระดูกไหปลาร้า จะช่วยให้ระบบการทำงานของน้ำเหลืองและเลือดทำงานได้ดีขึ้น ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ท่าที่ 2 การนวด นวดบริเวณต้นคอ ไล่ลงมาที่บ่า และใช้นิ้วโป้งดันไปด้านหลัง ทำแบบนี้ 30 วินาที ท่านี้จะช่วยคลายกล้ามเนื้อ ลดอาการตึงบวม และยังช่วยลดความหนาของกล้ามเนื้อบริเวณนี้ ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ท่าที่ 3 การออกกำลังกาย ยกไหล่ขึ้นและยืดคอไปด้วย ทำแบบนี้ 10 ครั้ง ท่านี้จะช่วยให้คอดูยาวขึ้นไม่ดูตัน ท่าที่ 4 การออกกำลังกาย โดยใช้มือแตะไปด้านหลัง และใช้มืออีกข้างดันไปข้างหลัง ทำค้างไว้ 10 วินาที ท่านี้จะช่วยยืดไหล่และหลัง และยังทำให้ไหล่ของคุณดูตรงขึ้น หลังตรงขึ้น ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ท่าที่ 5 การออกกำลังกาย วางมือไปอีกข้าง และใช้อีกมือดันเข้า ทำค้างไว้ 10 วินาที ท่านี้จะช่วยยืดไหล่และคลายกล้ามเนื้อไหล่ที่ตึง ทำอีกข้างเช่นเดียวกัน ท่าที่ 6 กางแขนและหมุนไหล่ไปข้างหลัง และข้างหน้า 20 วินาที ท่านี้ทำบ่อยๆ จะช่วยลดแขนและความหนาของไหล่ลงได้ เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละ1ครั้ง หรือ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ คุณก็จะมีไหล่ที่ดูบางลงหลังตรงขึ้น กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ